ค่ะ
เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวเหล่านี้เองก่อนจะไปปิดท้ายกับสกู๊ปนะฮะ
เดี๋ยวพาไปชมดอกไม้สวยๆกันดีกว่าคุณมีน
อ่ะไปชมครับผม
ค่ะเดี๋ยวพาไปชมดอกกุหลาบสีขาวค่ะที่บานบนลานร่องกล้าช่วงโค้งสุดท้ายในปีนี้ด้วยค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะรายงานว่าที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้มีดอกกุหลาบขาวหลายจุดตามแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าตามลานหินปุ่มลานหินแตกผาชูธงอย่างสวยงามค่ะมาตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการชมดอกกุหลาบสีขาวค่ะบนลานร่องกล้าของปีนี้แล้วด้วยเนื่องจากฤดูฝนเข้ามาทำให้ดอกกุหลาบขาวจะร่วงหล่นและผลัดเป็นยอดสีเขียวซึ่งคาดว่าจะอยู่ในให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้ต้องรอชมอีกครั้งในช่วงเดือนเมษายนในปีหน้าด้วยค่ะ
อ่ะปีหนึ่งบานครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ภูหินร่องกล้าเดี๋ยวพาไปดูกันได้นะครับในช่วงนี้เองขึ้นไปที่อำเภอนครไทยเลยไปสักนิดนึงอากาศเย็นๆตอนนี้ฝนตกโปรยปลายมีทะเลหมอกให้ท่านผู้ชมชมด้วย
ค่ะ
ฝนตกบ่อยอย่างนี้ก็อาจจะได้ยืดอายุให้ชมกันนานๆอีกหน่อยหนึ่งถ้าจะไปบนบริเวณลานหินปุ่มกับผาชูธงจะเป็นสองจุดที่เรื่องของอ่า
อืม
กุหลาบขาวยังบานอยู่เพราะใบเขาเปราะนะฮะ
ค่ะ
อ่อนต่อฝนอ่อนต่อแดดแล้วก็เจอลมแรงมากๆเนี่ยเขาจะร่วงเร็ว
อืม ถ้าพลาดในปีนี้ก็ต้องรอในเดือนเมษายนปีหน้าเลย
แต่ไม่ต้องห่วงฮะข้างบนนั้นนะเขามีดอกกล้วยไม้ให้ชมด้วยถ้าเกิดพลาดไป
งั้นเราไปชมดอกไม้ได้
ได้